แล้วนี่นะคะเราก็ได้ทอดเสร็จแล้วนะคะทุกคนเรามาชิมกันดูนะคะ กรอบมากเลยค่ะ เครื่องปาปริก้าหรือว่าเครื่องวิงแซบอะไรก็ได้นะคะเพิ่มรสชาติอีกแบบหนึ่งเลยนะคะ เอาลงทอดเลยนะคะทุกคน เป็นของทานเล่นได้ดีเลยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะสู่ช่อง Salee Official ค่ะวันนี้นะคะเรามีคลิปใหม่มานำเสนอนะคะทุกคน เมนูที่เราจะทำในวันนี้นะคะก็คือ หยวกกล้วยทอดนะคะทุกคนหยวกกล้วยทอดทรงเครื่องนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาใช้ผง ปาปริก้านะคะในการทำนะคะเรามาดูนะคะ ทุกคนอาจจะไม่เคยดูไม่เคยกินนะคะหยวกกล้วยกินได้นะคะทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำให้ดูนะคะเราได้ดูนะคะคลิปของคนอินโดเขาทำนะคะ ตอนแรกก็ไม่คิดเหมือนกันนะคะว่าจะกินได้นะคะคือไม่นึกเลยว่า แค่หยวกกล้วย ธรรมดาธรรมดาจะทำอาหารได้อร่อยนะคะทุกคนทอดกินเล่นนะคะที่อินโดเขาทำทอดขายกันนะคะทุกคนสร้างรายได้ เป็นกอบเป็นกำเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะเราก็ต้องตัดนะคะเรา นำหยวกกล้วยนะคะล้างให้สะอาดนะคะ แล้วเราก็หั่นนะคะ เราจะใช้ตรงกลางนะคะเดี๋ยวเรา ปอกอันข้างนอกนี่ออกนะคะ หั่นออกเลยค่ะ อันนี้ทิ้งนะคะแบบนี้นะคะ เราก็จะเอาของที่เป็นรูแบบนี้นะคะ เราก็จะหั่นบางๆนะคะทุกคน นี่ค่ะเราก็จะเอาของที่มันเป็นรูๆแบบนี้นะคะ หั่นไปเรื่อยๆนะคะทุกคน เราต้องแช่น้ำก่อนนะคะประมาณ1ชั่วโมงนะคะเพื่อให้ยางมันออกนะคะ อันนี้อาจจะไม่ค่อยสวยนะคะ <laughs> นี่นะคะเราก็ได้เตรียมแล้วนะคะของที่เราหั่นแล้วก็ เราแช่น้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเทน้ำออกแล้วก็เราก็บีบน้ำให้หมดเลยนะคะทุกคน แล้วเราก็ไปเอาไปใส่น้ำใหม่นะคะล้างสัก3ครั้งนะคะแล้วเราก็บีบน้ำให้แห้งเลยนะคะทุกคนแล้วเราก็ จะมาชุบแป้งทอดนะคะ นี่นะคะก็เป็นแป้งข้าวเจ้านะคะ และแป้งทอดกรอบนะคะ ทุกคนเราก็จะมาโรยแป้งนะคะ เราก็ใส่ไปเลยนะคะ แป้งนะคะ พอประมาณนะคะ นี่นะคะเราก็คลุกเลยนะคะ ทุกคนคลุกแป้งเลยนะคะ เราก็จะใส่ผงหม่าล่านิดนึงนะคะ ผงหม่าล่า ในหม่าล่านี่ก็มันก็จะมีรสเค็มอยู่แล้วนะคะ เราไม่ต้องเติมอะไรแล้วนะคะ แล้วเราก็จะใส่ผงปาปริก้านะคะ หมุนว่าเจมปะ สักครึ่งช้อนนะคะ ระหว่างนี้เราก็ตั้งกระทะไว้พลางๆนะคะ เราก็คลุกนะคะ คลุกให้แป้งมันเข้ากัน เราคิดว่าแป้งน้อยก็เติมอีกนิดนึงนะคะ หอมนะคะ ผงมาล่ามันหอมมากเลยค่ะทุกคน คือแป้งมันจะช่วยให้หยวกกล้วยของเรากรอบนะคะ พอทอดออกมาแล้วมันจะกรอบอร่อยนะคะทุกคน นี่นะคะก็เคยกินแล้วนะคะ ลองทำเองมาแล้วนะคะทุกคน มันอร่อยมากเลยค่ะ ไว้ทานเล่นนะคะ เราต้องให้น้ำมันร้อนดีนะคะ ไม่อย่างนั้นมันจะอมน้ำมันนะคะ เอาลงทอดเลยนะคะทุกคน นี่เราก็ทอดนะคะ จนมันเหลืองกรอบนะคะ ทอดให้กรอบเลยนะคะทุกคน แต่ไม่ถึงกับไหม้นะคะ ถ้าไหม้มันกินไม่อร่อยนะคะ หยวกนี้ต้องใช้ของอ่อนๆนะคะ นี่นะคะเราก็ให้มันกรอบนิดนึงนะคะ นี่เพราะ เห็นมันแดงๆแบบนี้เพราะ ผงหม่าล่านะคะ เดี๋ยวทอดอีกนิดนึงนะคะ นี่ก็ได้ที่แล้วนะคะทุกคน เราก็ยกได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทอดจนหมดนะคะ เมื่อกี้ มันต้องแบให้ดีนะคะทุกคน ไม่งั้นมันจะไม่สวยนะคะ ดูที่เราทอดรอบแรกนะคะ มันไม่บาน ต้องเปิดทีละอันนะคะ ดูครั้งแรกก็คาดไม่ถึงเหมือนกันนะคะ ว่าจะกินได้ แถมอร่อยด้วย นี่ อันนี้ก็ใกล้จะสุกแล้วนะคะทุกคน นี่เรายกไปพลางๆนะคะ ดูเหมือนว่ามันจะไหม้ ถ้าสีออกเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนี่ก็ใช้ได้แล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะทอดจนหมดนะคะ ขอบุกก้อนลูกตะโก้เลย เราก็ทอดไปเรื่อยๆนะคะ จนมันหมดนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาชิมกันนะคะ ดูสิคะ ฟูดีเลยนะคะทุกคน ถ้าดูของที่ทอดแล้วนึกไม่ถึงนะคะ ว่าจะเป็นหยวกกล้วยมันสวยมากเลยค่ะ ดูสิคะ เป็นตารางแบบนี้เลยนะคะ แล้วนี่นะคะ เราก็ได้ทอดเสร็จแล้วนะคะทุกคน เรามาชิมกันดูนะคะ กรอบมากเลยค่ะ เป็นของทานเล่นได้ดีเลยนะคะทุกคน ถ้ากินกับซอสก็ได้นะคะ น้ำจิ้มก็ได้ หรือจะเอาไปคลุกกับเครื่องอะไรก็ได้นะคะ เครื่องปาปริก้าหรือว่าเครื่องวิงแซบอะไรก็ได้นะคะ เพิ่มรสชาติอีกแบบหนึ่งเลยนะคะ ลองไปทำดูนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ วิธีทำก็ทำง่ายๆเลยนะคะ วัตถุดิบก็หาได้จากบ้านนะคะ ใครมีต้นกล้วยก็ทำได้เลยนะคะ ทุกคนไม่ต้องไปหายากนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ และกดติดตามให้เราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอคลิปหน้าค่ะ